สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการสวสบมสูงวัยสบายมากนะคะ ดิฉันนิตาคณิตาหงส์อิทธิกรรายงานตัวค่ะ ช่วงเวลาของพุธแรกของเดือนที่หลายๆคนรอคอยนะคะ วันนี้เราจะได้พูดคุยกับแม่ครูอู่ชัญญาเศรษฐบุตรค่ะ แม่ครูอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะแม่ครูค่ะ
มาสวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีทุกท่านเจ้าค่ะ สบายดีกันเนาะ ช่วงนี้ต้องสบายดีกัน
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าเราคุยกันมาเป็นปีๆแล้ว ไม่ได้อยากพูดซ้ำวนไปวนมา แต่ว่าเป็นการที่ย้ำเพื่อจำเนาะ วันนี้ตอนนี้มาเรื่องใหม่แล้วใช่ไหม น้ำท่วมเรื่องเก่ายังไม่เลิก
ค่ะ
เห็นไหมล่ะ ว่า
<laughs>
มันเอาแน่นอนไม่ได้ แน่นอนที่สุดคือตัวเรานี่แหละ วงการได้ดีที่สุดแล้ว อย่างอื่นเราไม่สามารถเลยค่ะอาการคัน อาการหวาดระแวงสรรพสัตว์ที่มากับน้ำ
ค่ะ
ความเครียดถาโถม ไหนๆแต่โควิดก็กลัว แต่น้ำก็กลัว ตอนนี้กลัวเรื่องไม่มีจะกิน
อืม
มากกว่า มันน่าสงสารจริงๆ แต่เราต้องผ่านมันไปให้ได้เจ้าค่ะ ผ่านมันไปให้ได้ทุกอย่าง เราต้องคิดว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น เดี๋ยวมันจะออกมาดีเอง เราต้องคิดว่าทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา มันจะต้องออกมาดี ไม่ใช่พูดจะเลย มันต้องออกมาดีเพราะถ้าเรา drop เมื่อไหร่ การ์ดตกเมื่อไหร่ หรือหมดกำลังใจเมื่อไหร่ มันถาโถม มันกระหน่ำ summer sale ทัวร์ลงเลยค่ะ
อย่าปล่อยให้อ่อนแอ
ใช่ค่ะ เราท้อไม่ได้จริงๆ เพราะว่าคุณต้องถามตัวเองว่าคุณอยากมีชีวิตอยู่หรือเปล่า มีชีวิตอยู่แบบไหน ถ้าคนท้อคนถอย มันก็ตายแล้วอะหรือถ้าแบบโอ้โห ฉันทำบุญมาขนาดนี้ ทำไมต้องเจอแบบนี้ นี่พูดในแง่ธรรมะเนาะ ไม่ทำบุญ มารมันโตโตเสมอ มันก็อาจจะตามเราทัน ถูกไหมแสดงว่าเรายังทำไม่พอ
ค่ะ
ท่านอาจารย์คุณแม่ชีสันธนีท่านบอกว่าเกลือมันก็ช้อนนึงเหมือนเดิมอ่ะ มันก็เค็มอ่ะ ถ้าน้ำนิดเดียวหรือกินเกลือเปล่าๆ ในแค่ช้อนนึงกับภาชนะเล็กๆ หรือว่ากินเกลือเข้าไปช้อนนึงเลยเค็มมาก ถ้าเราไปเปลี่ยนน้ำแก้วนึง มันก็อาจจะจางกว่า อันนี้ถ้าน้ำกะละมังนึงอ่ะ มันก็ความเค็มของเกลือมันก็จะจางลงไปอีกถ้าน้ำเป็นแบบใหญ่ๆ เป็นถัง เป็นแท้ง เป็นบ่อ ความเค็มของเกลือมันก็จะน้อยลงไป ทั้งๆที่มันก็ช้อนหนึ่งเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปท้อมัน เราก็พยายามเติมน้ำ เติมบุญของเราไปเรื่อยๆอะค่ะ
คืออย่างที่แม่พูดแหละค่ะว่า มันเหมือนกับมีเรื่องนู้นมาต่อเรื่องนี้มาต่อเรื่องนั้น ยังไม่รู้สึกว่าฉันลืมตาอ้าปากได้เลย ยังแบบมาเจอเรื่องนี้อีก แล้วแบบพอภาวะแบบนี้ค่ะแม่ ความกลัวก็มีบางทีน้ำยังมาไม่ถึง แต่ว่าใจนี่กลัวไปแล้วฉันจะทำยังไง ปี 54 มันหลอนกลับมาให้ได้เห็นกัน หรือแม้กระทั่งบ้านไหนไม่ได้เตรียมตัวน้ำท่วมบ้าน
โอ้โห หนู รู้หรือเปล่า ปี 54 เป็นอะไรที่แม่กำลังฮอตเลยอ่ะ แม่เป็นอาสาสมัครประมาณปี 48 49 50 นะ 54 กำลังที่มีไฟแรงมาก
ค่ะ
แล้วน้ำท่วมเนี่ยคือว่า โอ้โห เราไปจิ้มน้ำหลังบ้านเราทุกวันเราติดกับใกล้ๆกับคลองวัดลาดพร้าวเนาะ มันจะมาแล้วเราอยู่เป็นเกาะกลาง
ค่ะ
จิ้มทุกวันตื่นเช้าไปจิ้ม แล้วแม่ก็เก็บของขึ้นบนชั้น2มีแรงจากไหนไม่รู้
อืม
เชื่อไหมว่าป่านเนี้ยแม่ยังไม่มีปัญญาเอาของลงเลยลูก
อารมณ์ <chuckles> ค่ะแม่
นี่มันปีอะไรแล้ว
64 <chuckles>
64 ว่า แม่หนูอ่ะยังไม่ได้คนเอาของลงเลยแล้วของพวกนั้นเราคิดว่าเรามีเมื่อไหร่อะไรมาเราคงบริจาคแหละเพราะมันไม่ใช่เป็น10
<chuckles>
ปีถูกปะ
ค่ะ
เครื่องโต๊ะเครื่องต่างแล้วก็ไงข้างล่างโล่งซื้อใหม่ไงใช่มันก็นึกถึงคนเล่นไพ่เนาะเวลาตำรวจมามันมีแรงมากแม่เป็นแบบนั้นแล้วปรากฏไงน้ำไม่ได้ท่วมบ้านแม่หรอกนะ
ค่ะ
แล้วแม่ก็เอารถไปแอบจอดไว้ที่ห้างห้างหนึ่งไปจอดรถทุกคันและแม่ปีนั้นแม่ออกทุกวันแม่ออกช่วยคนทุกวันโบกรถไปกับหนูอันแล้วคนใจดีมากยามวิกฤตอะหนูเราต้องนึกแต่เรื่องนี้นั่นเป็นปีที่แม่สนุกมากถ้าแม่จะบอกว่ามันกลับอีกก็ดีเนาะแต่อายุเราเปลี่ยนไปแล้วไง
อื ม ค่ะ ค่ะ ว้าย ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราบอกไอ้คนที่น้ำท่วมบอกอีบ้าถูกปะอีบ้าจะคิดยังไงฉันน่ากลัวจะตายแต่ต้องยอมรับความจริงว่าปีนั้นเป็นปีที่แม่มีความสุขมากไม่ใช่ความสุขจากความทุกข์ของคนอื่นแม่รู้สึกแม่มีประโยชน์และแม่ออกทุกวันโบกรถแล้วปกติเรากล้าโบกรถที่ไหนเราเขาเอาเราไปปั้มไปอะไรตอนนั้นเราก็ยังพอไหวนะเขาเอาเราไปแล้วลูกเราก็สาวๆเราก็ไปกันได้คือถ้าเราคิดแบบเนี้ยคือคนใจดีอะอยากจะบอกว่าเราโบกรถปิกอัพแบบเรากระโดดจึ๊บๆคนใจดีมากอะแม่ออกทุกวันในออกที่ไปแล้วก็ไปช่วยไปกับทหารไปกับเสถียรก็น้ำท่วมหนักค่ะลูกโรงเรียนของเรานี่น้ำท่วมขึ้นอกเลยแม่ก็ซื้อชุดเอี้ยมเนาะสั่งมาแพงมากเอี้ยมยางค่ะที่ถึงหน้าอกเนี่ยหนูอยากใส่มากปรากฏว่าแล้วเราก็ออกทุกวันเราออกไปเราก็ไปช่วยคนเอาข้าวแล้วก็มีกัลยาณมิตรจากพี่ที่จังหวัดอุบลนะครูบาอาจารย์ส่งข้าวเข้ามาให้เราได้ไปช่วยคนลูกมันเกิดความสวยงามในการวิกฤตไม่ใช่ว่าเราจะรู้สึกว่ามันแย่ไปหมดมันแย่แย่จริงบ้านเราถึงแม้ไม่ท่วมแต่รอบไปท่วมหมดเลยรถลาไปหมดเลยแล้วเราอยู่แถวคลองด้วยแต่เมื่อเราอาจหาญออกมาในการที่เรามีแรงมีกำลังนะแล้วเรามี
<chuckles> อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม สาธุ ค่ะ
buddy คือลูกแล้วเราก็ไปเจอครอบครัวครูบาอาจารย์นะเสถียรเป็นแหล่งเลยที่น้ำท่วมแล้วก็ออกช่วยน้ำบ้านเรายังท่วมอยู่
อืม ค่ะ
คุณแม่ท่านแม่ชีจะไปต่างประเทศมั้งแล้วพอกลับมาเนี่ยท่านลุยเลยลุยชุดแม่ชีเนี่ยแหละเข้าไป
อืม
โรงเรียนของเราหนูจำได้มันอยู่ข้างในเนาะ
ค่ะ
น้ำท่วมถึงหน้าอกแต่ว่าเราไม่ย่อท้อในการท่วมได้เห็นพลังของครูบาอาจารย์แล้วเมื่อเรากัลยาณมิตรต่างๆรู้อุบลที่อุบลนะคะโรงเรียน YS ยุวทูตเนี่ยขอเอ่ยเลยนะคะแล้วก็วัดพุทธสถิตนะคะแล้วก็พี่ที่เขาเป็นครูบาอาจารย์ที่ท่านช่วยดูสายวัดปฏิบัตินะคะสายหลวงพ่อชาเนี่ยรวมกันแล้วก็ส่งรถบรรทุกมาบรรทุกข้าวอะค่ะบรรทุกต้มทั้งปลาร้ามาให้พวกเราไปแจกต่อค่ะเรารู้สึกว่าโอ้โหยามวิกฤตเนี่ยมันมีสิ่งที่สวยงามเพราะฉะนั้นที่แม่พูดไม่ใช่ว่าเราเก่งเราอาจจะบอกว่าโอเคมันยังไม่มาถึงและทุกท่านก็รู้บทเรียนอยู่แล้วว่ามันมีน้ำท่วมอย่างคนที่อยู่ใกล้แม่น้ำเนาะ
อืม อืม แม่น้ำค่ะ
เขาท่านก็แข็งแรงแต่นี้เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันจะมีฮีโร่เสมอลูกแล้วก็เป็นการช่วยกันปกติเราจะโบกรถนี่อันตรายมาก
ค่ะ
แต่ณตรงนั้นณวันนั้นคนช่วยกันน่ารักมาก เพราะนั้นแม่ก็ยังเห็นว่าเอานะ
อืม
ถ้ามันจะเกิดอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดแหละแต่เราเลือกมองหาสิ่งสวยงามข้างๆตัวเราดูไหม
ค่ะ อืม
ที่แม่ครูเล่ามาทั้งหมดทั้งมวลไม่ใช่ว่าเก่งเลยไม่เก่งแต่ในเมื่อเรามีกำลังตอนนี้ก็เหมือนกันอย่างโควิดแม่ก็ยังต้องเกิดจิตของตัวแม่อยู่เนาะอย่างที่รู้กันอย่างอุบัติเหตุแม่ก็ยังเดี้ยงๆอยู่แหละเลยไปหาหมอยากลำบากแต่พลังในการสมองเรายังมีปากเรายังพูดได้ลูกศิษย์เป็นมือเป็นแขนเป็นขาเป็นหัวใจของเราได้อย่างหนูเป็นหนึ่งในนั้นเพราะนั้นเราก็ช่วยกันทุกวิถีทางบางครั้งกับม้ากับป้าหนูเห็นไหมม้ากับป้าหนูส่งเรื่องกระโจมอ่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แม่บอกโอ้ดีเนาะแม่ก็เอากระโจมที่แบบป้ากับม้าแบบฟังแม่เนี่ยแบบจะอบตัวแต่เมื่อก่อนเราใช้อะไรกันเราใช้ผ้าห่มผ้าปูที่นอนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะเราใช้แบบว่าไม่ต้องกังวลเราใช้ผ้าปูที่นอนผืนใหญ่แล้วก็มุดโต๊ะกันแต่เดี๋ยวนี้นวัตกรรมเห็นไหมว่าคนผลิตไม่แพง 200-300 บาทเราสามารถซื้อกระโจมอบตัวได้แล้วอันเนี้ยถ้าหนูไม่มาแม่ก็ไม่รู้หรอกเพราะแม่ใช้ธรรมชาติไม่ใช้อะไรของแม่ไปตามเรื่องแต่เดี๋ยวนี้นวัตกรรมมันจะไปมุดโต๊ะทำไมอ่ะ
อืม <chuckles> ค่ะ
แล้วแม่ก็ส่งอันนี้ไปกับกองงานอาสาสมัครเขาเอาไปอสม.ค่ะเอาไปแล้วก็ไม่แพงแล้วก็เอาไปทำให้กับเป็นชุมชนหมู่บ้านเห็นไหม
อืม อืม โอ
นิดเดียวของหนูเนี่ยแม่ไปต่อยอดละ
้ ดีจังค่ะ
อย่าเพิกเฉยว่าอะไรสิ่งที่เรารู้เนี่ยนิดเดียวดังนั้นแม่มานั่งแบบฉันยังไม่หายฉันออกไปไม่ได้ฉันเป็นแรงบันดาลใจของคนอื่นทำไมฉันไม่หายสักทีนะทำไมฉันต้องมาเป็นแบบนี้ด้วยอ้าวจะทำไมทำเพื่อเราก็ต้องเดินหน้าต่อถ้ามันจะหายมันก็หายแหละเราก็ไม่เคยที่จะไม่ดูแลตัวเองถูกไหมเซลล์ทุกเซลล์เราดีแต่เมื่ออุบัติเหตุแขนเขินเรามีปัญหาก็ว่าไปแต่สมองเราอยู่แม่ก็ออกช่วงโควิดออกพลิกเลยใช้องค์ความรู้ต่างๆที่มาคุยกับทุกๆท่านเนี่ยง่ายๆแบบนี้ออกมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นครูบาอาจารย์ของเราเสมอแล้วทำให้เราเก่งขึ้นทุกวันอย่างสวต่างๆเนี่ยพอประสบการณ์คุณมาอายุคุณ50
อืม
60 70 80หรืออะไรก็แล้วแต่ประสบการณ์ของคุณมากมายไม่ถูกว่าอย่าท้อนะคะอย่าท้อรอยยิ้มของเราเป็นกำลังใจของลูกหลานเสมอถ้ายิ่งเราท้อเราหงุดหงิดเราซึมเศร้าลูกหลานของเราคนใกล้ชิดเราเขาจะยิ่งแย่เรากลัวไหมกลัวเราอาจจะกลัวกว่าเขาด้วยซ้ำเพราะเราผ่านมาเยอะเราเห็นมาเยอะเด็กรุ่นใหม่ไม่เคยเห็นปีนั้นเด็กที่ยังไม่ถึง10ปีเขายังไม่เคยเห็นปี54
ค่ะ
เขาไม่รู้สึกกลัวแต่เราเห็นแล้วเด็กที่วัยรุ่นตอนนี้ก็เห็นแต่ว่ากลัวแล้วได้ประโยชน์อะไรแม่ถึงบอกว่าตอนนี้เราต้องชูใจกันเยอะๆถามว่าชูใจแล้วมันช่วยกายได้ไหมช่วยเศรษฐกิจได้ไหมก็ใจดีเดี๋ยวกายมันจะตามไงเล่าพอกายตามเราจะมีปัญญามา
อืม ค่ะ
อย่างปัญญาแม่หนูไม่ส่งมาป้ามาไม่ได้ส่งนะแม่ก็ไม่ค่อยรู้หรอกค่ะไม่ใช่ว่าเราจะรู้ทุกเรื่องโอ้เดี๋ยวนี้มันไม่แพงเนาะเรารู้สึกตอนนั้นโอ้โหต้องกว่าเราจะทำท่านแม่ชีพิสมัยท่านต้องเอามาเย็
อืม
บกับล่มนั่นคว่ำหงายอะไรมาเย็บแล้วก็จะให้พวกเราได้ใช้ในคอร์สกัน
อืม
แล้วไอ้เราไม่เป็นไงเราก็รู้สึกมันยากแต่ทีนี้โอ้มันสั่งกิ๊ดเดียว มาแล้ว
ค่ะ
ขอให้เรารู้มีแบบมีหนทางเพราะฉะนั้นหยูกยาของเราธรรมชาติเหมือนกันทำไมเราต้องระดมส่งหัวหอมส่งมะกรูดส่งมะนาวก็พอมีประโยชน์แล้วเราก็ผ่านมาได้ระดับหนึ่งแต่นวัตกรรมของไวรัสเนี่ยมันพัฒนาการมันจะมาแปลกๆเสมอเห็นไหมว่ามีข่าวมาใหม่อีกแล้วถูกไหมคะอันเก่ายัง step ยังฉีดยากันไม่ไปถึงไหนเลยวัคซีนแต่เราจะไปรอวัคซีนกันทำไมเรารอได้แต่เราอย่าเครียดและระหว่างทางคือไม่ใช่ถึงจุดหมายปลายทางแล้วฉันต้องมีเป้ามีเส้นชัยมีโกของฉันระหว่างทางฉันต้องไปถึงจุดหมายก่อนฉันถึงจะทำนู่นทำนี่แต่ระหว่างทางเราสามารถเด็ดดอกไม้ริมทางดมได้นี่นะระหว่างทางเราสามารถเห็นก้อนหินสวยๆระหว่างที่เราเดินได้นี่นะทำไมเราจึงรอไปถึงเป้าก่อนเราสามารถชื่นชมกับทุกย่างก้าวของเราได้นี่นะเพราะฉะนั้นในเมื่อเป้ายังไม่ถึงอะไรที่เรารอยังไม่มาแต่เราสามารถชื่นชมกับสิ่งที่รอบๆข้างได้นี่นะทำไมแม่ถึงเอาประสบการณ์ว่าช่วงปีนั้นแม่มีความสุขเพราะรู้สึกว่าลมหายใจของแม่ได้มีประโยชน์ได้ออกไปทุกวันกลัวไหมก็กลัวน้ำท่วมใครๆก็กลัวกลัวทุกวันเหมือนบอกมาจิ้มตื่นเช้ามาจิ้มว่าน้ำระดับน้ำไปถึงไหนแต่ตอนนั้นเรามีแรงแล้วเรามีลูกเป็น
<chuckles> ค่ะ
buddy เราออกช่วยเขาได้เราสามารถติดต่อจากอุบลมาถึงกรุงเทพได้ส่งกันมาเลยครูบาอาจารย์ติดต่อทางกรุงเทพมีอะไรส่งไปที่อุบลได้ส่งไปที่ต่างจังหวัดได้เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ระหว่างทางเขาใจดีกันจังเลยไม่เห็นเป็นมาใครข่มขืนเลยข่าวข่มขืนข่าวการทำร้ายน้อยลงมากทุกคนหันหน้ามาช่วยกันแต่เราเล่าประสบการณ์นี้มาก็คือทุกท่านคงจะผ่านตรงนี้มาแต่อย่าเพิ่งไปกลัวไปก่อนมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้เขาก็บอกแล้วว่าจะไม่ถึงหรอกแต่เราผ่านอันที่เลวร้ายที่สุดมาเราก็มาเล่าบอกเด็กๆเขาและเราก็มาตั้งรับเราผ่านมาแล้วเราก็ตั้งรับว่าโอ้ทุกอย่างมันจะมีสิ่งสวยงามเกิดขึ้นเสมอขนาดโควิดเองแรกๆเราก็กลัวขนาดโรคเอดส์แรกๆเราก็กลัวทั้งนั้นและเราก็จะเป็นโรคหนึ่งที่มันอยู่กับเราได้เพราะบางคนเป็นเอดส์เขาไม่ได้ตั้งใจไปมั่วสุมไปร่างกายไปอโคจรมันเกิดอะไรขึ้นได้เสมอเพราะฉะนั้นไม่ใช่เลวร้ายเสมอไปดูแลตัวเองให้ดีๆเพื่อรอยาดีๆมายาดีๆอาจจะเป็นยาธรรมชาติก็ได้ค่ะโรคใหม่ๆเกิดขึ้นมาไม่มีหมอคนไหนจะเคยประสบหรอกค่ะแต่ทุกคนจะใช้องค์ความรู้ในสิ่งที่ตัวเองถนัดมาแล้วก็มาปรับเปลี่ยนมาพัฒนาใครๆก็บอกเดี๋ยวนี้การ์ดจะตกแล้วไม่ใช่การ์ดจะตกอะไรมากหรอกค่ะคนชินกันมากขึ้นแล้วทุกอย่างต้องดำเนินชีวิตต่อไงทุกอย่างต้องไปต่อไงก็เลยอ้าวตอนนี้เราก็มีหน้าที่มาเตือนกันว่าอย่าประมาทแต่เราต้องใช้ชีวิตให้อยู่กับมันให้ได้อยู่กับธรรมชาติอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่เขาเป็นไวรัสเป็นเชื้อที่พัฒนาการได้รวดเร็วมากพร้อมกับเหมือนกับยาของเราที่เราพัฒนาการไปเราพัฒนาการเท่าไหร่เขาก็ไปเท่านั้นไม่มียาตัวไหนรักษาโรคได้จงจำไว้
ค่ะ อืม
มีแต่ให้เราอุ่นใจขึ้นแต่ถ้าตัวเราภูมิคุ้มกันไม่ดี
อืม
เราก็เจ็บป่วยได้ถ้าเราไม่ระมัดระวังตัวเองดีๆเหมือนแม่เนี่ยประมาทอาถรรพ์ทำนึกว่าตัวเองนะก็เกิดอุบัติเหตุได้เพราะนั้นทุกอย่างมันต้องสอนนะเราจะบอกว่าอะไรเกิดขึ้นเราถามตัวเองว่ามันเกิดขึ้นจริงเราจะไปยังไงต่อเราจะให้เหตุการณ์นั้นมันเป็นยังไงกับเราอย่างที่เราบอกไอ้กฎ3ข้อ10ข้อของเราอะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่าตอนนี้เชื้อมันยังอยู่แล้วฝนก็ตกหนักเป็นหวัดกันเยอะแต่ถ้าเป็นหวัดยังไงไม่ให้กลายเป็นโควิดอยู่ที่ว่าเราเปียกฝนแล้วเรากลับมาดูแลตัวเองไงอาบน้ำเลยค่ะรีบอาบน้ำเสื้อผ้านี่เอาไว้นอกบ้านเอาไว้นอกห้องที่เราจะต้องนอนต้องอยู่กันเยอะๆเราช่วยกันระมัดระวังเรารู้กันหมดแล้วข่าวก็ออกเยอะแต่อย่าประมาทเมื่อไหร่ที่กาดตกผู้ชกเขาก็แรงตู้มมาหาเราหมดแล้วเราก็น็อกได้เราได้เรียนรู้วิธีการชกแล้วอ่ะหลบซ้ายหลบขวามวยไทยก็มีขามีเข่านะแต่กาดเราต้องป้องกันเสมอถ้ามันเราไม่ป้องกันดีเขาก็ชกเราน็อกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเหมือนกันเอาองค์ความรู้ที่เราพูดกันอยู่ทุกครั้งอย่าให้สูญเสียเปล่าในคลื่นวิทยุต่างๆอุตสาหธรรมอย่าให้เขาเสียของลมหายใจของเรามีค่าเสมออยู่ที่เราจะคิดให้มันมีค่าหรือเปล่าถ้าเราหมดอะไรตายอยากมันก็ไม่มีเกิดประโยชน์อะไรหนูจะรู้ได้ไงวันหนึ่งป้ากลับมาจะสั่งตู้อบเพื่อทำตามแม่และเขาจะต่อยอดออกไปช่วยอสม.ในชุมชนได้ขนาดนี้เลย
<chuckles> ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าประมาทตัวเองว่าเราทรงคุณค่ามากเราเก่งมากกว่าที่เราคิดเยอะ
อืม
อย่าลืมว่าเราเก่งมาตั้งแต่เป็นสเปิร์มของคุณพ่อแล้วอะที่แม่ชอบให้ท่องว่าฉันเก่งมาตั้งแต่เป็นสเปิร์มของพ่อแล้วเฟ้ยถ้าไม่เก่งเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนตัวเนี่ยเราไม่ชนะเขามาเกิดหรอกเพราะนั้นเราเก่งกันมากเพราะนั้นเราต้องอาจหาญไว้คนหนึ่งมีสตินะคะแล้วคนข้างๆไม่มีสติเราก็ยังปลอบเขาได้แต่ถ้าทานการสติแตกไปหมดหรือกลัวไปหมดใครจะปลอบใครล่ะคะกลับกันถ้าทุกคนหนึ่งคนมีสติสองคนมีสติสามคนมีสติรอบๆตัวเราจะเจ๋งไหมรอบๆสำนักงานเราจะเจ๋งไหมตอนนี้แม่ทำโครงการเทียนเล่มหนึ่งส่องสว่างได้สว่างตามเทียนหนึ่งเล่มแต่แม่ทำเทียนหลายๆเล่มให้ส่องสว่างงานของแม่ตอนนี้ไปสร้างถนนขึ้นละไปสร้างถนนสำนักปฏิบัติธรรมไปช่วย
<chuckles> อืม
เตาเผาที่แตกของวัดไปหลายๆอย่างแล้วเรานั่งมีความสุขทุกวันในลูกศิษย์ที่เราเก่ง
ค่ะ
แล้วท่านที่เป็นครูบาอาจารย์ของเราท่านก็ยิ่งมองเราว่าเราเก่งขึ้นทุกวันเหมือนเรามองลูกๆของเราเพราะฉะนั้นถ้าเทียนเล่มหนึ่งมันก็สว่างอยู่แหละแต่มันก็สว่างน้อยถ้ารวมกันหลายๆเล่มมันก็จะสว่างมากขึ้นเหมือนกันค่ะถ้าเรารวมกันแข็งแรงรวมกันมีสติบ้านเมืองนี้ต่อให้พอใจหรือไม่พอใจก็แข็งแรงขึ้นมาทางนั้นไม่ต้องมีใครมาบอกหรอกค่ะอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะเริ่มแข็งแรงจากตัวเราไหม ทั้งจิตวิญญาณทั้งร่างกายและจิตใจและนำพายิ่งผู้สูงวัยเนี่ยประสบการณ์เยอะมากแม่เห็นโอ้โหผู้สูงวัยเดี๋ยวนี้แบบเก่งมากบางคนแม่ยังอิจฉาเลยแม่ยังอายุน้อยกว่าท่านเลยยังทำไม่ได้เท่าท่านเลยเราก็ต้องยอมรับในสถานะของตัวเราเราต้องเป็นเวอร์ชันที่เก่งที่สุดในเวอร์ชันของเราณปัจจุบันขณะนี้และตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บอ่ะโควิดยังไม่มาเลยเรื่องอื่นจะมาแล้วแล้วเมื่อเรื่องอื่นมาแล้วทำยังไงล่ะตอนนี้น้ำกัดเท้าจะกัดไหมมันยังไม่กัดเท่าไหร่หรอกมันเพิ่งท่วมแต่เริ่มคันอาการคันอาการผื่น
ค่ะ อืม
basic เลยที่เขาบอกก็คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทำให้แห้งก่อนเอาแห้งได้ในเมื่อน้ำดีๆคงจะมีแหละเพราะนั้นพอเราโดนน้ำนะคะน้ำแม้กระทั่งน้ำฝนเองแม่ก็บอกว่าถ้าฝนตกคุณก็ต้องอย่าชะล่าใจคุณต้องอาบน้ำเอาน้ำราดหัวเลยให้เปียกให้หมดเลยจะราดหัวก่อนแล้วก็ค่อยไปส่วนอื่นแต่วิธีการอาบน้ำคือไล่ตั้งแต่เท้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีอะไรที่แปลกปลอมหรือน้ำท่วมหรือน้ำฝนคุณก็ไล่เอาตัวเองล้างหัวให้ดีเลยแล้วเวลาอาบน้ำก็เริ่มจากทำความสะอาดเท้าทุกซอกทุกมุมแล้วก็มาร่างกายต่างๆนะคะถ้าผิวมันแห้งมากมันแปลกเนาะเปียกน้ำแต่กลับแห้งเพราะอะไรน้ำกับน้ำมันระเหยออกไงพันกันเลยนี่คือการที่ผิวแห้งเกินไปเพราะนั้นคุณก็อาบไล่ตั้งแต่เท้าแล้วก็ตัวแล้วระหว่างนั้นคุณก็ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะลูบตั้งแต่เท้าถึงตัวทั้งเท้าขึ้นมาเลยบอกตลกและลูบตั้งแต่เท้าถ้าคนคิดมากก็อ่ะเริ่มหน้าก่อนของเราก็ได้แต่เท้าความร้อนเนี่ยจากเท้าแล้วเราไล่ขึ้นมาความร้อนจะขึ้นสู่ที่สูงเสมอนี่พูดในแง่การปฏิบัติตัวนะคะไม่ได้แบบว่าการเรื่องของต่ำไปของสูงไม่ได้แบบนั้นแล้วแต่ที่สบายใจละกันแต่ในแง่ปฏิบัติคือเขาตั้งแต่เท้าขึ้นก่อนแล้วไล่ความร้อนขึ้นมาจนถึงศีรษะถึงผมเพราะฉะนั้นเราก็ทำความสะอาดนะคะแล้วก็ซับตัวใช้คำว่าซับอย่าเช็ดเพราะเช็ดเนี่ยมันผิวหนังของเราเนี่ยค่ะระบบของเราเนี่ยมันเซลล์อะค่ะมันจะไปกระเทือนต่อเซลล์เมื่อมันไปกระเทือนต่อเซลล์มันก็เกิดการถลอกได้บางคนโอ้โหหนูเคยเห็นไหมบางคนเช็ดเอาเป็นเอาตายอะ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่
ไม่รู้ว่าสกปรกเบอร์ไหนอะให้ซับทั้งผมทั้งผิวทำไมบอกโอ้โหพอโดนน้ำน้ำมันชุ่มชื้นทำไมผิวกลับแห้งอย่างนี้ไงก็เราสูญเสียน้ำแล้วเราก็ไปทำลายผิวเซลล์ดีๆของเราข้างชั้นบนด้วยนะคะเพราะนั้นลองดูว่าค่อยๆซับให้สะอาดให้แห้งแล้วก็ผึ่งไว้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราโดนน้ำกัดเท้าน้ำอะไรอย่างนี้ไม่ต้องตกใจลองดูนะคะวิธีการง่ายที่สุดแมลงสัตว์กัดต่อยเอ่ยยุงเอ่ยตอนนี้มาจากน้ำเยอะนะคะระวังเรื่องแม่กะว่าจะพูดเรื่องโรคที่มากับน้ำท่วมไม่ต้องพูดแหละคุณไป
อืม ค่ะ
search เอารู้หมดแหละน้ำกัดเท้ายุงลายแมลงสัตว์กัดต่อยเรื่องฉี่หนูอ่ะพวกเนี้ยคุณไป search เอาเถอะในเน็ตเราไม่ต้องพูดแหละเราจะได้หัดหาข้อมูลกันด้วยแต่ตอนนี้ในเมื่อถ้าเกิดเอาฉุกเฉินคุณใส่น้ำมะนาวบีบหั่นน้ำมะนาวไว้เลยที่แม่บอกว่าต้องมีน้ำมะนาววางจำได้ไหมคะคราวที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
มะนาววางมะกรูดวางเพราะนั้นน้ำมะนาวน้ำมะกรูดนี่แหละเอาไปแต้มส่วนที่เราโดนแมลงสัตว์กัดต่อยก่อนเลย basic มันจะลดอาการเลยค่ะยุงแม้กระทั่งยุงเองอะค่ะแต้มก่อนแต่วิธีการที่ดีสุดอย่าไปโดนมัน
ค่ะ
วิธีหรือไม่ว่าคุณแบบยุงลายยุงอะไรมันมาหน้านี้ยุงเยอะคุณก็ไปนั่งตากยุงไม่ใช่แต่เมื่อจำเป็นพวกนี้จะช่วยได้น้ำรสเปรี้ยวๆมะกรูดเนี่ยแหละช่วยได้น้ำมะนาวช่วยได้ค่ะตัวนั้นนะคะแล้วก็มาแต้มอาการบวมจะทุเลาลงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่โดนอะไรก็แล้วแต่เราจัดการเบื้องต้นอย่างง่ายๆแล้วเกิดภาวะที่แน่นหน้าอกมีผื่นขึ้นเยอะแยะขึ้นผิดปกติคุณใช้ผ้าร้อนผ้าเย็นสลับแล้วยังไม่ดีขึ้นคุณรีบไปหาหมอเลยเพราะอาการนั้นอย่าไปชะล่าใจ
อืม ค่ะ
เราไม่ใช่สุดโต่งไม่พึ่งหมอนะคะเพราะบางคนเกิดแพ้รุนแรงจากสรรพสัตว์แปลกๆตอนนี้
ค่ะ
เราไม่นับว่าโดนงูกัดแล้วคุณจะมาธรรมชาติบำบัดนะไม่ใช่นะไม่ได้นะรีบไปก่อนคุณอาจจะโดนผึ้งโดนตะคงตะขาบคุณใช้ธรรมชาติบำบัดได้มีอีกวิธีหนึ่งก็โคลนของเรานี่แหละเอาโคลนนะคะโคลนมาโปะเลยแต่ถ้าให้สะดวกเลยวิธีการดูดพิษเลยก็คือใช้ดินจอมปลวกนะตอนนี้ตอนเกิดก่อนน้ำท่วมคุณก็เล็งไว้ตอนนี้น้ำท่วมแล้วมันอาจจะหายากหรือดินโคลนนะคะคุณเอามาเลยใช้กับน้ำสะอาดค่ะกวนกวนกวนแล้วรอให้มันตกตะกอนนอนก้นนั่นแหละเป็นโคลนอย่างดีที่เอามาดับพิษได้ดูดพิษเลยค่ะเวลาปวดตรงไหนเจ็บปวดตรงไหนหรือมีปัญหาอะไรใช้โคลนใช้ดินโคลนหรือกินจอมปลวกที่เราผ่านน้ำกวนกวนกวนน่ะแล้วเอาเศษสกปรกทิ้งออกอ่ะที่นอนก้นแล้วนั่นแหละค่ะเอามาปักไว้ดูดพิษก่อนเลยวิธีแก้ปัญหาข้างต้น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หรือถ้าไม่มีจริงๆเลย ไม่มีจริงๆเลยใช้ดินสอพองเลยค่ะกับน้ำส้มสายชูปริมาณเท่าๆกันเลยในสูตรที่ครูบาอาจารย์สอนเขาให้ตั้งไฟอ่อนๆและเคี่ยวให้จนงวดเลยค่ะ เคี่ยวให้จนงวดแล้วก็มาทาน้ำกัดขาว
อืม
นะคะ
อืม
วันละ 3-4 ครั้งไม่กี่วันก็จะค่อยๆหายแต่อ้าวก็น้ำมันท่วมแล้วก็ไฟฟืนก็ลำบากไม่ได้ก็ใช้โคลนนี่แหละโคลนที่เราเอามาสำหรับเตรียมการไว้นี่แหละที่เราเหยียบทุกวันนี่แหละแล้วก็มากวนกวนกับน้ำแล้วก็ทิ้งให้นอนก้นทำไมที่เพราะว่ามันมีเศษที่มันจะต้องตกตะกอนไงคะเศษที่มันไม่ปลอดภัยไงคะหรือถ้าเราปวดทีเรามีตะแกรงมีอะไรก็มาเอาเศษสมมติอาจจะมีเศษแก้วหลงเหลือเศษกรวดที่มันอันตรายเนาะเราก็มาเกลี่ยอีกทีหนึ่งและให้เหลือแต่โคลนที่มันเป็นนวลๆนะคะปลอดภัยนั่นแหละเตรียมไว้เลยสำหรับดูดพิษที่ดีมากแล้วถ้าเกิดคุณไม่มีน้ำส้มสายชูมะนาวมะกรูดบีบเข้าไปเลย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืมได้เหมือนกัน
ดูดพิษได้ดีมากใช่แต่เป็นวิธีค่ะรักษาเบื้องต้นนะคะแต่ถ้าเกิดมีอาการแน่นหน้าอกปวดหัวใจไปหาหมอนะคะหรือผื่นขึ้นน่ากลัวมากๆไปหาหมอนะคะเราไม่สุดโต่งเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันแม่ได้แต่บอกวิธีการรักษาเบื้องต้นคือการดูแลตัวเองระดับหนึ่งเบื้องต้นไว้นะคะอย่าลืมว่ามะกรูดดีนะ
ค่ะ
มีน้ำมะกรูดน้ำมะนาวจิ้มจิ้มไว้นะคะเอาไว้รักษาเอาไว้ละแต่มันก็จะแสบๆคันๆหน่อยสำหรับพวกน้ำกัดเท้าหรือแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะก็พยายามเพราะว่าของธรรมชาติมันต้องใช้เวลาทั้งนั้นแหละแต่ว่ามันปลอดภัย
ค่ะ
อันเนี้ย
อือ
ก็คือบอกเอาไว้หรือถ้าเกิดน้ำไม่ได้ท่วมจนเกินไปคุณเก็บเลยตอนเนี้ยคุณยังไม่ได้ท่วมน้ำยังไม่มาคุณเตรียมเลยเอาดินไปเตรียมมะกรูดมะนาวเตรียมว่านหางจระเข้อย่าปล่อยให้น้ำท่วมนะอันนี้ใช้กับการดูแลตัวเองได้อย่างดีเลยค่ะใช้วุ้นของมันค่ะวุ้นว่านหางจระเข้ทาบางๆกันน้ำกัดเท้าได้
อืม
กัน ไฟลวกกันเบิร์นจากสัตว์แมลงได้พวกนี้เราเตรียมไว้ไงเรามีสติก่อนเพราะเรามีประสบการณ์จากปี54แล้วไง
ค่ะ
ถูกไหมและเตรียมกระมังถังแตกเลยถ้าเกิดว่าน้ำมันมานะยางลมรถอะไรเตรียมเลยน้ำมันมาฉันสามารถปลูกผัก
อืม อืม
ลอยน้ำได้เอามากิน
เออเก่งค่ะ
ถูกไหมเตรียมเลยผักต่างๆคือถ้าเรากลัวเรามีประสบการณ์แล้วเราเคยท่วมแล้วเราก็เตรียมอุปกรณ์พวกนี้ไว้ปลูกผักต่างๆกินได้ค่ะผักบุ้งผักอะไรเงี้ยเราเตรียมกระมังถังอะไรของเราไว้เลยเตรียมเลยนะคะว่านหางจระเข้เตรียมเลยสำหรับลอยน้ำของเราได้เราจะได้มียาประจำของเราใช้ไง
ค่ะ โอ้โฮเหมือนเอาความกลัวมาเป็นสติในการที่เราจะ
ใช่ค่ะใช่วันนี้
ป้องกันดูแลตัวเองค่ะ
ใช่ค่ะเพราะเราไงเราก็บอกแล้วเรากลัวเรามีประสบการณ์หลอนมาเนี่ยก็ในเมื่อมันหลอนแล้วเรารู้แล้วเราจะประมาทถ้าโง่ครั้งแรกมันเป็นประสบการณ์ถ้าโง่ครั้งสองมันเป็นอะไรล่ะ
<chuckles> ค่ะแม่
มันเป็นอะไรล่ะแล้วเราจะมาร้องแรกแหกกระเจิงอะไรแล้วปล่อยมากๆมันจะกลายเป็นอะไรก็คุณทำของคุณเองทั้งนั้นที่คุณรู้อยู่แล้วไงอย่าปล่อยโอกาสให้มันล่องลอยไปโดยเราไม่ได้เอาบทเรียนไม่ได้เอาครูบาอาจารย์เรามาสอนศิษย์มีครูมันดีเสมอ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วทุกความทุกเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นครูของเราถูกปะ
ค่ะ
เพราะนั้นเราเป็นคนดีแล้วเรามีจังหวะที่ดีแต่เราปล่อยมันเองนี่เราไม่เอาครูของเราเองนี่เพราะฉะนั้นไอจามน้ำมูกไหลทำยังไงช่วงนี้เป็นหวัดก็แม่ก็เคยบอกแล้วไอจามน้ำมูกไหลก็สูดกะเพราแล้วยังไงเดี๋ยวน้ำท่วมกะเพราตายเอาก็เก็บกะเพราเสียแล้วเวลานั้นก็ลอยน้ำไว้สี่กะเพราอ่ะกะละมังถังแตกลอยไว้เราปลูกไว้ถูกไหม
ค่ะ
เอากะละมังที่เราปลูกกะเพราแต่นี้เตรียมเพาะเลยเราเอาไปช่วยคนอื่นได้ด้วยก็สูดดมกะเพรากับน้ำร้อนไงที่แม่บอกไงการเสียงมูกเมือกออกด้วยถูกไหมคะ
ค่ะ ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่สอนเอามาใช้ค่ะทำไมแม่อาจหารเพราะว่าอะไรมันมีประโยชน์ทั้งที่โควิดเองอ่ะอย่างที่บอกข่าวที่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
เราเอามาใช้ผสมผสานกับอย่าปล่อยให้คุณหมอกับพยาบาลทำงานหนักเกินไป เราช่วยเหลือตัวเองระดับหนึ่งก่อนฝนตกอากาศไม่ดีอ้าวก็พอโดนฝนก็รีบอาบน้ำชำระล้างแล้วก็ปล่อยให้อาบน้ำซะปล่อยให้ตัวแห้งซะเสื้อผ้าก็เก็บไว้ข้างนอกอย่าให้ผสมผสานกันปวดหัวก็ลองดูสิปวดหัวมากๆระดับธรรมดา1
ค่ะ
4 ถึง 5ก็เอามาน้ำมะนาวสักครึ่งลูกบีบใส่สดๆเลยมะนาวร้อนถ้าร้อนร่างกายจะเย็นหรืออมมะขามเปียกสักปั้นหนึ่งแต่ระดับ7หรือ8ก็เพิ่มปริมาณไปจนถึง2ลูกนะคะแล้วปวดตรงไหน
ค่ะ อืม
wet pack ตรงนั้นโดนสรรพสัตว์กัดตรงไหนก็ wet pack ก่อนแล้วก็ใช้กรดฆ่ากรดร่างกายอาจจะช่วยการลดการ burn ได้ ลดการเจ็บปวดลงได้น้ำมะนาวน้ำมะกรูดต่างๆถึงไหมว่ากระบวนการต่างๆเขาสอดคล้องอย่าไปคำนึงถึงชื่อโรค
ค่ะ
แล้วนอนให้พอพักผ่อนให้พอลดความเครียดเพราะนั้นถ้าคุณเครียดอยู่เรื่อยๆแม่ก็เป็นทำไมไม่เป็นโหเราเป็นตัวแม่ทำไมเรามาอยู่อย่างนี้วะนะแต่ทีนี้เราจะทำยังไงได้เราโกรธตัวเองทำไมนะเรามีองค์ความรู้ขนาดนี้เราออกไปสู้โรคก็ถ้าเกิดเขากำลาบอย่างแรงเนี่ยถ้าป่านนี้คงติดโควิดคงไปเรียนไหนแล้วแหละ
<chuckles> <chuckles> ค่ะแม่
เขาก็ความเศร้าของเราท่านก็คงเมตตาเราแล้วแหละ
<chuckles> ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเกิดตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุถ้าเป็นกว่านี้เราไม่ได้มาคุยกันเลยนะมันอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้มันทุกอย่างเกิดขึ้นคือเขากำหนดแล้ว
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็อย่าไปยอมจำนนโดยการที่ไม่ทำอะไรเลยก็ทำในฐานะที่เราทำได้พอมันเครียดมากๆเราบอกเราเป็นคนเบอร์ไหนนะถึงไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองมีความสุขอะ
อืม
เครียดอยู่แล้วได้ประโยชน์ไหมอะเครียดอยู่แล้วมีประโยชน์กับใครบ้างแล้วหน้าบึ้งหน้าเป็นตูดอยู่อย่างเงี้ยแล้วใครเขาเห็นเราถ้าเราจะต้องตายไปนะโอกาสนี้เขาเห็นเราหน้าบึ้งหน้าตูดเขาจะมีความสุขไหมสู้ยิ้มให้หวานสวยที่สุดอย่างที่ไม่เคยสวยมาก่อนเลยไหมถ้าอย่างดีๆเราตายไปศพเราก็สวยมากแล้วรอยยิ้มของเราก็ตราตรึงไปถึงคนอื่นด้วย
อืม ค่ะแม่
ใช่ไหม
เวลาหมดอีกแล้วค่ะแม่ขา <chuckles>
ยังไม่ได้อะไรเลยมันเป็นประโยชน์ไหมเนี่ยแม่อยากย้ำเรื่องใจมากอ่ะ
ได้ค่ะแม่ค่ะงั้นขอต่อพรุ่งนี้เลยได้ไหมคะ
ที่จะย้ำแต่ย้ำเรื่องใจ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 เพราะว่ามันสำคัญจริงๆไม่ใช่ไม่มีอะไรจะพูดนะเราเป็นคนรับโทรศัพท์เราจะรู้ว่าคนถาโถมมาช่วงนี้เป็นอะไรกันบ้างประเภทอะไรกันบ้างงั้นเดี๋ยวไว้คุยกันอีกค่ะเนาะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เลยค่ะแม่ค่ะ
งั้น บุญรักษาพระธรรมคุ้มครองเมื่อไหร่ที่รักตัวเองเป็นก็จะเห็นกันเสมอเจ้าค่ะธรรมะสวัสดีเจ้าค่ะ
สวัสดีเจ้าค่ะ